วันนี้วันวิทยาศาสตร์นะคะทำอะไรคะสิบัง
มาทัวร์ฐานนะคะวันนี้ เอาท่าเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้ท่าน้องอ่ะ แล้ว
น้องขนมพี่คะอันนี้เล่นยังไงคะเนี่ย เล่นยังไงคะ
กูเจอนานแล้วเนี่ย
คุณรู้สึกไงคะที่ชนะเด็กตัวเล็กๆคนนี้
ภูมิใจมากเลยค่ะ
โอ้สุดยอดค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะที่ชนะเด็ก
เสียใจค่ะ ขอเสียงได้ไหมคะ
ทุกคนคะวันนี้ทำอะไรคะ
คะ
กิ้งบอลลงรูค่ะ
อีกลูกหนึ่งนะคะ น้องไม่ไหวแล้วค่ะ อ่ะเอาเลย
คราวนี้ทำอะไรคะ วันนี้นะคะเราจะเป็นฐานเป่าปิงปองเข้าแก้วน้ำค่ะ
เฮ้ยคุณจะเกินไปแล้ว
เล่นเกมตะลุยอวกาศค่ะ
ได้เล่นยังคะ
ยังค่ะ
อ๋อ
เราจะมาถ่ายความพรกันนะคะ
ได้เลย
คุณพรคะวันนี้ทำอะไรคะ
บิงโกค่ะ
ว้าว
3 คูณ 3
9 9
อันนี้ม.3แล้วเนี่ย
วันนี้เราจะไปช่วยเด็กหนึ่งคนนะคะ
ไม่รู้
4 3
ไหนคะเนี่ย
มาฐานคุณน้ำมนต์นะคะ
มาดับเทียน
ใช่ ดับแล้วค่ะ
คุณตู้คะ วันนี้ฐานคุณตู้ทำอะไรคะ
ฐานครูตู่จับคู่ให้ฉันหน่อยค่ะ
ทำอะไรคะ
วันนี้เราจะต่อหอคอยหลอดกัน
วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้เป็นฐานการโยนเหรียญโยนเหรียญเสี่ยงทายครับ หัวหัวนะเอานะเหรียญแรกนะดูนะ เหรียญแรกออกแล้วหัวดูเหรียญที่สอง หัวหัวมา ยอด
เราไปฐานคณิตศาสตร์กันนะคะ คณิตเราชอบคณิตค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ไปค่ะ คุณนี่คะเข้าไปคะวันนี้ทำอะไรคะ วันนี้ถ่ายลงเพจ
เธออย่ามาถ่ายกูเกมกู
55 โลผ้าเหลือ50 Yeah คุณพี่คะวันนี้ทำอะไรคะ
คลิปลูกปิงปอง
อะไรคะวันนี้ทำอะไรคะ
โยนบอลลงตะกร้าค่ะ
ผู้กองคะวันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้กิจกรรมโยนบอลลงค่ะ ให้ น้องหยิบบัตรแล้วก็บวกลบได้เท่าไหร่
โดนแล้วโดนแล้ว เว้คะวันนี้เว้ทำอะไรคะ
จับเก็บภาพ
ใครเอาเปล่า ใครต่อเปล่า
ครบยัง
วันนี้ผู้หญิงทำอะไรคะ
ชื่อกิจกรรมว่าอะไรคะ แก้วอะไร แก้วดูดน้ำไม่นี่คือจบหรือไม่
วันนี้ทำอะไรคะ
อะไรคะ การจิ๊กซอว์ค่ะ
อันนี้น้องโคกใช่ไหมคะ ไม่ค่อยเครียดนะน้องแก้วเนี่ยไม่เครียดเลยไม่เครียดเท่าไหร่